Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football. There is a fair cloud over the
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องครับคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านเซาแฮมป์ตันแหละครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันคู่นี้ครับก็จัดจำลองขึ้นมาเป็นพิเศษครับสำหรับแฟนๆบุรีรัมย์ครับ ที่มาดูกันว่า ถ้าจัดเอาทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่ได้อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนในฤดูกาลที่ผ่านมาครับมาเจอแชมป์ไทยลีกของเราเนี่ย จะสามารถ สู้กันได้มากน้อยแค่ไหนครับก็รบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับว่าบอลคู่นี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
Coach, this would have been my preferred setup. I think it can service many different approaches, and it can have
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน
With the right talent,
บุรีรัมย์ครับชุดสีน้ำเงินจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน วันนี้ก็มีผู้เล่นหลายๆคนครับที่ย้ายเข้ามาครับก็พยายามจัดตัวให้ใกล้เคียงมากที่สุดครับ บอลที่สุพนัทเหมือนตา ฝากให้สุภชัยใจเด็ดสุภชัยดึงออกขวามาสุพนัท โอ้โหโดนลุม2แล้วหนีได้ด้วยครับสุพนัทฝากเข้าในมาลูคัสคิสปิมโอ้โห1-0ครับ บุรีรัมย์ขึ้นนำอย่างไวเลยครับ5นาทีเท่านั้นครับจากลูคัสคิสปิมครับ โอกาสบุกครั้งแรกครับ
Well, I think two keepers
อยากรู้เหมือนกันครับว่าเจอกันจริงๆนี่จะเป็นยังไงครับระหว่างแชมป์ไทยลีกกับอันดับสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกครับจะสู้กันได้ไหมครับ คู่นี้ครับบอลจากทางด้านกาบขวาครับสุพนัทเหมือนตาเลี้ยงจี้แล้ววนหนีครับดึงได้2แล้วฝากเข้าในมาตรงกลางไม่มีใครแบบนี้ก็ไม่พลาดแล้วครับ โอ้เลมเดลก็เลมเดลเลยครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับเจอล่อเป้าแบบนี้ครับ โอ้ต้องชมเลยครับสุพนัทให้มาแล้วคริสปิมครับยิงอย่างคม
Buriram United keep the early advantage.
อาร์สวูดครับยกมาจะให้อาร์มสตอม <laughs> ตรงนี้ ยังโดนลูเก้าเคลียร์ทิ้งไว้ได้ ลูเก้าฝากประตูกลางคริสปิมธีรทรขึ้นมาทัน ย้อนกลับมาตั้งที่ลูบินสุราก้าครับนักเตะคนใหม่ครับไหลออกซ้ายมา ลูเก้า ยกขึ้นหน้ามาตรงนี้ศาส
Hoists it forward.
ลักไม่กล้าเล่นเลยครับ
It's a long pass, but not the most accurate.
ฮาสวูดเบล เล่นมาที่เบดเรก
And it's played forward.
ยกมาอาร์มสตองเก็บเล่นไม่ได้เอาแล้วมาเข้าทางฟาเซอร์ครับฟาเซอร์เลี้ยงจี้จี้แล้วจะเข้าในไม่ผ่านธีรทรแล้วจ่ายตาสนามมาตรงนี้ยังได้ที่สุพนัท
Fraser.
กุรันเข้าสิทธิ์
Thwarted by an astute piece of defending.
เราสิทธิ์แต่งแล้วย้อนกลับมาตั้งดูเก้า
All round there.
ให้มาธีรทรดูเก้า กุรันเข้าสิทธิ์ ดูเก้าอีกครั้งฝากมาที่ธีรทร
Buriram United
ดูเก้ายกขึ้นหน้ามาโอ้ โหแล้วสัสลัก
Real start. It is something to build on.
ว่างนะครับตรงนี้สัสลักดีดให้ มาบิโซรี่จะไปต่อไม่ผ่านแล้วครับ
Good start Players fast and inventive, and this is a fine example of early intent. They've been going as they mean to go on. You know the goal is on the cards.
แมนนิงยกขึ้นหน้ามา
Forward it goes.
อาร์มสตองมงเสยมาตรงนี้ยังเข้าทาง
Yeah, that's top defending and preventing it turning.
เลบินสุการ่าครับ
It's can open up many possibilities.
เอเรียสดอฝากออกซ้ายมา บิโซรี่เล่นมาที่คิสพิมแล้วฝากมาบิโซรี่เปลี่ยนแกนออกขวามาเลยครับสุพนัทพาเหลียงจี้โอ้โหตรงนี้ไปเข้าทางแมนนิง
Ball's come loose and the chase is on.
โอ้เลี้ยงเพลินไปหน่อยครับ
And here's the chance to counter.
สุพนัท โยเข้าในมาสุพนัทบันตา แทง ออกมาที่สุภชัยใจเด็ด
Has he picked him out?
แล้วสุภชัยยกมาข้างในตรงนี้ยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้สัสลักเอาแล้วมาเข้าทางแล้วซัดตรงนี้โอ้โหเลมเดล super save เลยครับ เบนเด็กเกียร์ทิ้งออกมาก่อน
Drives it forward.
เข้าสิทธิ์ตัดบอลได้ให้มา ธีรทรบุญมาทัน
Buriram United
ลูคัสคิสพิมแทงออกซ้ายมาสัสลักไข่ประโคน
Not very little to show for it.
ฝากมาที่บิโซรี่ สัสลัก <laughs> ไม่ผ่านครับตรงนี้
Danger averted for now. They've got it back as soon as they gave it away.
สัสลัก ย้อนกลับมาตรงนี้ยังได้ที่ธีรทรวนเข้าในแล้วมาที่โกดันเขาสิทธิ์แล้วแทงออกซ้ายมาตรงนี้ไม่แม่นเลยครับ
Ramsdale gets it upfield.
ธีรทรไหลออกซ้ายมา โกดันเขาสิทธิ์
There has been just the early goal here,
เชื่อมมาตรง กลาง คิสปิม
and the score is 1-0. It's Gear!
แล้วปั่นเองตรงนี้โอ้โหเข้าไปครับเป็นบิซูรี่ครับเกือบถากเสาเข้าไปครับ
Decent strike.
Clearly became one of it then.
โอ้โหหลอกยิงครับตรงนี้คิสปีมไขว้มาแล้วฝากมาเขาสิทธิ์ให้มาสุภชัยไหลมาตรงกลางแล้วปั่นเลยครับ
He just decided to force it.
เกือบเสียท่าครับทางด้าน เซาแฮมป์ตันครับ แลมเดลวางยาวขึ้นมาอาร์มสตอง
Southampton happy to let their strikers roam out wide.
สัสรัก
I wouldn't want that.
ย้อนกลับมาตั้ง ที่สรักไข่ประโคน
My worry is that their real threat has been shifted out of contention.
ลูคัสคิสฟิม ให้มาที่สุภรัตน์บันตา สุภชัยย้อนกลับมาตั้งที่คิส ปิม
Oh, what's it?
พิโซรีจักรยานอากาศตรงนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบนะครับ
Referee's given it.
โอ้แล้ว
It was
อุ้ยผู้ตัดสินเป่าฟาวครับเดี๋ยวต้องดูครับ ฟาวตรงไหนยังไงครับจุดโทษหรือไม่ครับ
Clear opportunity, but
โอ้โหนี่ครับ ย้อนคืนกลับมาโอ้หน้ากรอบเขตโทษครับไปขวางลายการวิ่งของสุภชัยครับ แล้วฟรีคิกระยะแบบนี้ลูคัสคิสปิมอย่างชอบแล้วซัดเองตรงนี้นี่นะครับ2-0ครับลูคัสคิสปิมแล้วได้รุ้นแฮตทริกนะครับฟรีคิกสุดสวยของเขาครับ ลูกนี้เหมือนลูกที่ยิงให้กับบุรีรัมย์ที่ตีเสมอกับ ของอันฮานอยครับนี่ครับซัดด้วยขวาครับอย่างสวยเลยครับ โอ้นี่นะครับอย่างที่เรียนไปครับ ลูกเก่งของเขาครับปั่นข้ามกำแพงมาแล้วเสียบเสาเข้าไปเลย อิสปิมนี่ก็ยังอนาคตไม่แน่นอนครับ ก็ไม่รู้ว่าจะย้ายทีมหรือไม่ครับฟอร์มแบบนี้ครับ
Very different game now. The command has been established.
ศาสรัก ให้มาตกกะ
Apologies with his short arms.
ปิโซรี่ จะโยกเข้าใน
Yeah, I mean, I think he did well to spot the run.
ติดูชู วุโก
He just didn't
มาตรงนี้ดูเก้ายังเคลียร์ทิ้งออกมาได้
It happens.
คิสปิมแทงออกขวามาสุพนัท ไหลมาตรงกลางสุภชัยใจเด็ด สุวนัทเหมือนตา โยกแล้วฝากมาตรงกลางตรงนี้สุภชัยก็เก็บได้ไม่ได้
And it's played forward.
บอลวางขึ้นหน้ามาตรงนี้เอเรียสดอรอเก็บ ได้
That's just very well played. He can't launch it with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
ดูเก้า ฝากมา ลูเบนไหลออกขวามา สัสลัก โยกตัดเข้าในมาครับ ธีรทร ยิสปิบ ไหลออกขวามาสุพนัทเหมือนตา สุพนัทเลี้ยงหนีนะครับตรงนี้แมนนิง โยกเข้าในมาคิสปิบฝากมาที่สุภชัยพลิกแล้วหาเหลี่ยมยิงไม่ได้ครับย้อนคืนกลับมาที่สัสลักโกรันเขาสิทธิ์โอ้โหเรมเดล super save เลยครับจังหวะนี้ครับ
The keeper really dug out his defence there. A magnificent effort.
นี่ครับไหลออกขวามาแล้วกดด้วยขวาครับตรงนี้โอ้โหเกือบเสียบเสาครับ ลูคัสคิสปิม
Played it short.
เล่นสั้นๆมาสุพนัท
Aimed in towards the centre.
หยอดเข้าในมาตรงนี้ไม่ถึงนะครับบอลมาเข้าทางศศลักษณ์ซัดเองก็ยังติดบล็อกเคลียร์ทิ้งออกมาก่อน
And he heaves it forward.
แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลา การแข่งขันตรง
Really good save in the last action of the first half.
นี้เลยครับ ผู้เป็นทางด้านบุรีรัมย์ครับขึ้น นำเซาแฮมป์ตันไปก่อน 2-0 ครับ
What happened the first 45 minutes? It's looking pretty straightforward, Peter.
ถ้าเพื่อนๆ ชื่นชอบยังไงก็ฝาก
They've got themselves into a very good position, so why couldn't
กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
create Their first half success with another show of strength. Buriram United in control at half-time,
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ตูร์เมนต์ครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้านบุรีรัมย์ครับ
2-0. We're already back underway here.
ชุดสีน้ำเงินจะบุกจากขวาไปซ้ายบ้าง สุรก้าให้มาคราวสิทธิ์ ย้อนคืนกลับมาตรงนี้บอลหลุดออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มของ เซาแฮมป์ตัน แมนนิงให้มาตรงกลาง สมอลบอล
Great strength, too strong for his opponent.
แล้วมาที่คราวสิทธิ์ครับฝากมา
He is not one readily to admit defeat.
บิโซรี่ แทงออกขวามา
Wouldn't be surprised if he tries that again.
เลยที่สุภชัยแทงให้บิโซรี่ตรงนี้
Back here!
โค้งกลางมีแล้วหลอกยิงเองครับสุภชัยแล้วศศลักษณ์มีเหลี่ยมยังไม่เปิด
He's asking for trouble.
<laughs> เสร็จทางด้าน
It's a very good
ผู้เล่นเซาแฮมป์ตันครับ
play, terrific to watch.
อาร์มสตอก
Now it's Fraser.
คราวสิทธิ์ย้อนขึ้นมาดูเก้า จะให้คราวสิทธิ์ตรงนี้ไม่ดีดูเก้าไรออกขวามา เดวินโซกราฝากมาที่สุพนัทเหมือนตา สุพนัท ย้อนคืนกันมาที่คิสฟิมให้มา สุภชัยแล้วหยอดออกซ้ายมาเลยครับศศลักษณ์ พักแล้วจะโยกเข้าในตรงนี้ไม่ผ่านปีเตอร์วอลเกอร์ครับ
Real chance to break.
ฟาเซอร์ฝากประตูกลาง
Buriram United
อาริโบ
slowly looking 2-0 lead,
ย้อนกลับมาตั้งที่ธีรทร
looking comfortable. Nice to get it forward quickly.
สุภชัยแทงออกขวามาสุพนัท หาโยกเข้าในครับวนคืนกลับมาตรงกลางคิสปิบ ธีรทรหยอดออกซ้ายมาแล้วสัสลักโอ้โหบอลลงอย่างเนียนแล้วโยกตัดเข้าในมามีพื้นที่ฝากมาคิสฟิล์มซัดตรงนี้โอ้โห เกือบเป็น3-0ครับโอ้โหเราพลาดโอกาสทำแฮตทริกด้วยครับคิสฟิล์ม
Well, it's best go Peter.
คุณน่าเสียดายครับตรงนี้ครับ
Just received an A+ grade.
พลาดไปนิดเดียวครับ
Time for a change of personnel.
ลูกาชิสปิมจะหยอดเข้าในมา หลุนจากลูกเตะมุมครับเล่น สั้นๆกับบิโซรี่
It's been taken short.
บิโซรี่
Looking for a decent ball in.
ไม่เล่งแล้วครับวนมาคิสปิม ลูคัสคิสปิม
Lovely bit of skill.
ดึงจังหวะแล้วหยอดมาส่งนี้สุภชัยจะขึ้นโฉมไม่ถึง ครับ
Unless they provide some more options, it'll be more miss than hit.
อาร์มส ตรอง ไหลออกซ้ายมา เป็นอเล็ก
Aribo.
ให้มาที่
Sulemana.
อาร์มสตรอง โดนตัดได้แล้วครับตรง
And again, they run up against stubborn defending.
นี้ รันเขาสิทธิ์ครับย้อนคืนกลับมา ดูเก้า ให้มาที่ธีรทร
Hoists it forward.
สัสรักไหประโคน อิสปิมวนคืนกลับมาครับธีรทรหยอดออก ขวามาเลย
Over to the other flank.
สุพนัทเหมือนตา
Nicely controlled. It's a good run down the right. Where could this lead?
แล้ว
Very far from making something happen by himself.
ตรงนี้อาร์มสตองตัดได้ให้ มาแมนนิง
Lovely to see.
ย้อนคืนกลับมา รานาน่าไหลออกซ้ายมาเลยครับ
Asking for him to be
สุเรมาน่าครับ แล้วจะไปเองตรงนี้ไม่ผ่าน รานาน่าโยกเข้าในมาติดลูเบนสุร กานิดนึงครับ
Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense defending.
บิโซรี่ ไหลออกซ้ายมาสตรัก ข้างหน้ามีบิโซรี่ตรงนี้ให้ไม่ดีแต่ผู้ตัดสินให้ได้ฟาวล์นะครับ โอ้แล้วโดนใบเหลืองด้วยครับ
This is
โอ้โหไป
He's not the sort of player who tends to stay down.
เข้า หนักใส่ ทางด้านศาสนาไข่ประโคนครับเล่นอันตรายครับลูกนี้ครับ ลูคัสคิสปิม หยอดเข้าในมา <laughs> รานาน่าดักได้ วอลเกอร์ปีเตอร์ ให้มาตรงกลาง
Armstrong.
ลิโบ
It's Fraser.
ฟาเซอร์
Finds himself eased off the ball.
ต้องย้อนกลับมาตั้งที่ดูเก้าครับ ปุรันเข้าสิทธิ์
Forward it goes.
ฝากมาที่สุพนัทเหมือนตา สุพนัท ให้มาที่บิโซรี่ บิโซ รี่เล่นมาที่ลูคัสคิสปิมแล้วสัตว์ตรงนี้โอ้โห
It's on the away.
บอลถากเสาไปนิดเดียวครับ
Oh, it looked like 3-0 for sure.
He'll be fuming with himself for not converting. He could have killed it off.
นี่ครับ พลิก <laughs> บอลถากเสาไปนิดเดียวจริง แรมเดลครับวางยาวขึ้นหน้ามา ฟาเซอร์แล้วซัดตรงนี้โอ้โหโดนนิวเอตริครับ super save ได้
Somehow he managed to miss it.
Yeah, this is part of the job.
Down and keep plugging away.
โอ้โหเนี่ยครับตัดบอลได้แล้วซัดตรงนี้โอ้โหโชคดีที่เอเทริกครับ โชว์ super save เอาไว้ได้ครับ แมนนิ่งหยอดเข้าในมาธีรทรยังเคลียร์ได้บอลของสุพนัท
Defending of the desperate variety.
ไหลออกซ้ายมา ปิโซรี่ย้อนขึ้นกันมา เอเดสโซระสตาร์ไขประโคน สตาร์ฝากไว้ตรงกลาง
Leading by two,
ธีรทรเล่นมา ที่โกดันเข้าสิทธิ์
finishing line in sight.
ย้อนขึ้นมาดูเก้า ดูบินซูรากาแทงออกขวามาสุพนัท
Get it forward quickly. Gets it back.
ตรงนี้ <laughs> ติดนิดหนึ่ง
Really well to intervene and dispel the growing danger.
เอาเนสฝาก มา
And here's Lallana.
ลานาน่าเล่นกันทางด้านอาร์มสตองจะซัดตรงนี้ติดบล็อกนิดหนึ่ง แล้ว ยังได้ที่
Over to the left.
แมนนิ่ง โดนเข้าพวดตรงนี้แล้วผู้ตัดสินให้ได้ฟาวล์แล้วครับลานาน่าเล่นเร็วมาแล้วอาร์มสตองพลิกแล้วซัดเองตรงนี้ชนเสาโอ้โห
This has got that foul.
เกือบได้ประตูตีไข่แตกครับทางด้าน
Nearly.
เซาแฮมป์ตันครับ
That's just unfortunate.
โอ้โหจังหวะนี้ เกือบโดนครับบุรีรัมย์
Really, really unfortunate.
นี่ครับรานาน่าเล่นเร็วมาแล้วแต่งหนีนิดนึงแล้วซัดด้วยซ้ายครับบอลชนเสาครับ ถึงกับเข่าอ่อนเลยครับเจอลูกนี้เข้าไปครับ เสียดายครับอาร์มสตอง ทดเวลา1 นาทีครับบุรีรัมย์ต้องเน้นแหละครับหวดยาวขึ้นหน้ามา ปิโซรี่มงออกซ้ายมาที่สรัก แล้วทางด้านกาบขวาขอบอลนี่นะ ครับเปิดมาให้สุพนัทพักแล้วฝากมาสุภชัยมันย้อนหลังครับ
Lifting it over.
โอ้โห จบเกมนี้ยังไม่ได้ครับ แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ
All the answers to what the opposition
เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแชมป์ไทยลีกของเราทำได้ครับ
Result to follow
เปิดบ้านเอาชนะเซาแฮมป์ตันไปได้ 2-0 ถ้าเพื่อนๆ
Reflections then, Jim. Buriram United gave themselves a premium start this by scoring their first attempt.
ชื่นชอบกันยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ ผมด้วยครับ ก่อนที่จะจากลากัน ไปครับผมมีสินค้า
It served as a huge confidence boost, and it's no surprise to see them use it as a springboard to go on and secure what is a pretty good result.
ดีๆมาแนะนำใน ช่วงท้ายคลิปวิดีโอ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกันอุดหนุน แล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับ ผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ